ทำ dihybrid cross โดยไม่ต้องทำตาราง Punnett square ทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ
ข้อสอบสวนข้อนี้ครับถามว่าในการทดลองผสม สอง ลักษณะของเมนเดลข้อใดไม่ถูกต้อง การผสม สอง ลักษณะนะครับเราจะเรียกว่าการทำ dihybrid cross นั่นเองนะครับซึ่งคำว่า di ครับแปลว่า สอง ถ้านักเรียนอ่านนะครับตัวเลือกต่างๆตรงนี้การที่เด็กๆจะตอบคำถามหรือว่าหรือรู้ว่าข้อใดถูกหรือผิดเนี่ยแสดงว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องเข้าใจขั้นตอนการผสม สอง ลักษณะหรือ dihybrid cross ของเมนเดลนะครับได้อย่างถ่องแท้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเรียนหรือว่าลืมไปแล้วนะครับในคลิปนี้พี่กรมจะมาทบทวนการทำ dihybrid cross ให้กับนักเรียนนะครับในทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับขอเล่าไปก่อนว่าในการทำ dihybrid cross นะครับลูกที่เกิดขึ้นในรุ่น เอฟ สอง เนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบหก นะครับ สิบหก ตัวด้วยกัน ซึ่งการจะหาคำตอบว่าใน สิบหก ตัวเนี่ยจะมีจีโนไทป์เป็นอย่างไรฟีโนไทป์เป็นอย่างไร มีจำนวนจีโนไทป์เท่ากับเท่าไหร่ มีจำนวนฟีโนไทป์เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆจะต้องทำตาราง Punnett square เพราะเพราะว่าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้ว ทีนี้พี่กรมมีอีกหนึ่งเทคนิคครับว่าในกรณีที่เราอยู่ในสนามสอบ ถ้าเกิดเขาถามรุ่น เอฟ สอง ที่มีจีโนไทป์ฟีโนไทป์นะครับเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องทำตาราง Punnett square สามารถหาคำตอบได้หรือไม่พี่กรมจะสอนทั้งสองเทคนิคนี้เลยนะครับระหว่างการทำตาราง Punnett square กับไม่ทำตาราง Punnett square นะครับก่อนอื่นครับน้องๆทุกคลิปที่พี่กรมสอนมานะครับยังไม่มีใครช่วยคอมเมนต์พี่กรมเลยนะครับดังนั้นน้องๆต้องการให้พี่กรมเฉลยข้อสอบข้อไหนเนี่ยนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหรือจะคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันให้พี่กรมเนี่ยได้ทำเฉลยข้อสอบเหล่านี้มาให้กับน้องๆในในคลิปต่อๆไปนะครับโอเคอ่ะมาเรามาทบทวนการทำ dihybrid cross กันเลยนะครับการทำ dihybrid cross เนี่ยนะครับก็เหมือนกับ monohybrid cross คือเมนเดลเริ่มจากการนำรุ่น P generation นะครับหรือที่เรียกว่ารุ่นพ่อแม่นะครับพันธุ์แท้ระหว่างเด่นแท้กับด้อยแท้หรือระหว่าง homozygous dominant กับ homozygous recessive แต่ในกรณีที่เป็น dihybrid cross นะครับเมนเดลจะนำมา สอง ลักษณะเลยนะครับนะครับระหว่างเด่นแท้กับด้อยแท้ สอง ลักษณะพี่กรมยกตัวอย่างนี้ก็ได้ครับก็คือการผสมระหว่างนะครับต้นสูงนะครับต้นสูง ดอกสีม่วงอ่าดอกสีม่วงทีนี้พี่กรมครับรู้ได้ไงครับว่าเนี่ยมันคือสองมันคือสองลักษณะ dihybrid cross หรือสองยีนนะครับเด็กๆต้นสูงจะถูกควบคุมเราเรียกว่าหนึ่งลักษณะถูกควบคุมด้วยยีนหนึ่งคู่ยีนเนาะต้นสูงหนึ่งลักษณะสีม่วงเป็นอีกหนึ่งลักษณะนะครับสองลักษณะก็คือสองคู่ยีนซึ่งพี่กรมกำหนดให้มันเป็นลักษณะเด่นพันธุ์แท้ homozygous dominant ลักษณะเด่นพันธุ์แท้นะครับจะมีจีโนไทป์เป็นอย่างไรก็คือเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ก็คือเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับในรุ่น P นะครับผสมกับลักษณะที่เป็นด้อยแท้ homozygous recessive ซึ่งตรงกันข้ามกับฟีโนไทป์ที่ให้มานั้นตรงกันข้ามกับต้นสูงก็คือต้นอะไรครับต้นเตี้ย นะครับดอกสีขาวอ่าดอกสีขาวมีจีโนไทป์เป็น homozygous recessive ดังนั้นเป็นตัวอักษรตัวพิมพ์เล็กครับ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กโอเคนะครับอ่ะทบทวนอีกรอบหนึ่งในการผสมในรุ่น P generation เมนเดลใช้ถั่วลันเตาที่มีลักษณะแตกต่างกันกี่ลักษณะ สอง ลักษณะนะครับระหว่างเด่นพันธุ์แท้นะครับกับด้อยพันธุ์แท้โอเคทีนี้กรณีที่มันเป็นต้นสูงดอกสีม่วงที่เป็น ลักษณะเด่นพันธุ์แท้นะครับกับด้อยพันธุ์แท้มันอยู่ในต้นเดียวกันไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นลักษณะต่างกันมันก็ต้องอยู่คนละต้นเนาะนะครับทีนี้พอมันอยู่คนละต้นแสดงว่าในการทดลองในรุ่น P generation เนี่ยครับต้นไม้สองต้นนี้นะครับมันจะไม่สามารถถ่ายละอองเรณูหาหากันได้ตามปกติ เนื่องจากว่าคลิปที่ก่อนหน้านี้พี่กรมก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับถั่วลันเตามันจะมีกลีบดอกชั้นในที่ห่อหุ้มเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียเอาไว้ทำให้ละอองเรณูนะครับจากดอกหนึ่งไม่สามารถถ่ายละอองไปยังอีกดอกหนึ่งได้ ดังนั้นในกรณีนี้เป็นการทดลองที่เกิดจากการที่เมนเดลครับทำหน้าที่เป็นผู้ผสมพันธุ์การผสมพันธุ์ที่เกิดจากการผสมข้ามต้นข้ามดอกแบบนี้ครับเราเรียกว่าเป็นการผสม cross pollination นั่นเองนะครับแปลว่าการถ่ายละอองเรณูข้ามต้น ก่อนที่รุ่น P จะผสมรุ่น P ต้องสร้างอะไรครับ สร้างแกมีตซึ่งแกมีตแปลว่าเซลล์สืบพันธุ์นะครับอ่าแกมีตแปลว่าเซลล์สืบพันธุ์ดังนั้น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ออกมาเป็น A ใหญ่ B ใหญ่นะครับ A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กสร้างเซลล์สืบพันธุ์ออกมาเป็น A เล็ก B เล็กโอเคเซลล์สืบพันธุ์นะครับฝั่งตัวผู้กับฝั่งตัวเมียมาผสมกันเราเรียกว่าการปฏิสนธิหรือ fertilization นะครับก็จะได้รุ่นลูกอ่ารุ่น P คือพ่อแม่ผสมกันก็จะได้รุ่นลูก เอฟ หนึ่ง ครับที่มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กโอเคทีนี้เราได้รุ่นลูก เอฟ หนึ่ง มาแล้วนะครับเมนเดลไม่ได้จบแค่เพียงรุ่น เอฟ หนึ่ง เนาะเมนเดลนำรุ่น เอฟ หนึ่ง นะครับเนื่องจากพืชถั่วลันเตาเป็นพืชผสมตัวเองเขาปล่อยให้มันผสมตัวเองแล้วก็ติดตามผลในรุ่นต่อไปก็คือรุ่น เอฟ สอง โอเคนะครับทีนี้ในการศึกษาผลในรุ่น เอฟ สอง นะครับตอนขณะที่เมนเดลทำการศึกษาเมนเดลเป็นคนแรกๆดังนั้นความรู้ต่างๆในเรื่องของโครโมโซมสารพันธุกรรมนะครับเมนเดลยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นเลยยังไม่มีการทราบเลยว่า ดี เอ็น เอ คือสารพันธุกรรมดังนั้นเมนเดลก็เลยตั้งสมมติฐานขึ้นมาก่อนสองข้อว่านะครับว่าเจ้า เอฟ หนึ่ง เนี่ยมันสามารถสร้างเซลล์สืบพันธุ์ออกมาได้กี่แบบนะครับได้กี่แบบโดยเขามีสมมติฐานสองข้อด้วยกันข้อแรกครับข้อแรก เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้นะครับสามารถสร้างออกมาได้เป็นสี่แบบก็คือเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก A เล็ก B ใหญ่และ A เล็ก B เล็กทำไมถึงได้ออกมาเป็นสี่แบบแบบนี้พี่กรมขอขยายความนิดนึงคือให้เด็กๆเนี่ยมองมองเอ่อยีนนะครับอยู่บนโครโมโซมอันนี้คือขยายความเนาะในตอนที่เมนเดลทำการศึกษาเนี่ยเขายังไม่ทราบเลยว่ายีนอยู่บนโครโมโซมนะครับอ่ะโอเคสมมติว่ายีนของเราอยู่บนโครโมโซมโดยยีน A เจอที่โครโมโซมแท่งนี้นะครับก็กลายเป็นก็มีสองอันคือ A ใหญ่และ A เล็กส่วนยีน B ก็อยู่บนโครโมโซมอีกแท่งหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะครับเป็น B ใหญ่ B เล็กอ่ะโอเคทีนี้ในระหว่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยนะครับมันจะต้องใช้กระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสครับนะครับกระบวนการแบบไมโอซิสนะครับยีนที่อยู่กันเป็นคู่ๆยีน A ที่อยู่กันเป็นคู่ๆจะต้องแยกออกจากกันอ่ะแยกออกจากกันยีน B ก็เช่นเดียวกันจะต้องแยกออกจากกันพอมันแยกออกจากกันแล้วจะเข้าสู่กฎข้อที่สองของเมนเดลก็คือมีการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระนะครับคือยีน A กับ B ก็จะมารวมกันกลายเป็นเซลล์สืบพันธุ์ A A เล็ก B เล็กนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะรวมกันกลายเป็นเซลล์สืบพันธุ์ A ใหญ่ B ใหญ่นะครับทีนี้เด็กๆจะเห็นว่าจะเห็นว่าแล้วเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็น A ใหญ่ B เล็กกับเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็น A เล็ก B ใหญ่ล่ะพี่ก้มมันมาได้ยังไงอ่ะโอเคก็จะย้อนกลับมาที่ภาพนี้ครับเด็กๆคำถามคือการที่มันได้ออกมาเป็น A ใหญ่อ่ะ A ใหญ่ B ใหญ่กับ A เล็ก B เล็กคำถามคือมันขึ้นอยู่กับอะไรเนี่ยตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับอะไรหนึ่ง สอง สามขึ้นอยู่กับการเรียงตัวของโครโมโซมคำถามคือใครเป็นคนกำหนดครับว่าโครโมโซมต้องเรียงแบบนี้สามารถเรียงแบบนี้ได้ไหมครับสลับกันอ่ะสลับกันพี่กรมให้อ่าพี่กรมให้ตัวนี้เป็น B เล็กอันนี้เป็น B ใหญ่นะครับแบบนี้ได้ไหมอ่ะแบบนี้ได้ไหมถ้าเรียงแบบนี้หนูจะได้แกมีตอะไรมาอ่ะฝั่งนี้ครับเราก็จะได้แกมีตออกมาเป็น A เล็ก B ใหญ่นะครับส่วนฝั่งนี้เราจะได้แกมีตออกมาเป็น A ใหญ่ B เล็กเห็นไหมครับมันก็จะได้แกมีตสองตัวนี้ออกมาดังนั้นกรณีนี้ครับเขาบอกว่าเมนเดลก็เลยถ้าเกิดสร้างเซลล์สืบพันธุ์ออกมาเป็นเป็นสี่แบบนะครับสี่แบบแล้วความน่าจะเป็นแต่ละแบบต้องเท่ากันด้วยคือหนึ่งนะครับเท่ากันด้วยนะครับคือหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับต่อหนึ่งความน่าจะเป็นเท่ากันหมดกรณีนี้นั่นหมายความว่ายีนนะครับแต่ละยีนเป็นอิสระต่อกัน และสามารถรวมกลุ่มกันอย่างอิสระกับยีนอื่นได้กรณีนี้นั่นหมายถึงยีนจะต้องอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันหรือต่างแท่งกันหมายถึง A กับ B เนี่ยอยู่บนแท่งเดียวกันหรือคนละแท่งกันครับอยู่คนละแท่งกันใช่ไหมครับก็จะทำให้ยีนเป็นอิสระต่อกันอันนี้ก็คือเป็นสมมติฐานข้อที่หนึ่งนะครับการที่ได้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาเป็นแบบนี้แสดงว่าจะเข้าสู่กฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมข้อที่สองที่เรียกว่า law of independent assortment ก็คือกฎการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระนะครับอ่ะทีนี้แล้วอีกสมมติฐานหนึ่งนะครับสมมติฐานหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เป็นความจริงเนาะที่ไม่ได้เป็นความจริงก็คือว่าเออ โครโมโซมนะครับ ยีนที่อยู่บนโครโมโซมเนี่ยมันดันอยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันอ่าในภาพยกตัวอย่างเช่น A ใหญ่แล้วก็ A เล็กอย่างเงี้ยครับอ่าฝั่งนี้เป็น B ใหญ่แล้วก็เป็น B เล็กทีนี้นะครับเวลามันดึงนะครับให้แยกออกจากกันในกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสมันจะได้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาแค่ สอง แบบเท่านั้นครับเด็กๆคือ A เล็ก B เล็กส่วนฝั่งนี้จะได้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาแค่ สอง แบบเท่านั้นครับคือ A เล็ก B ใหญ่อ่ะทีนี้พอได้เซลล์สืบพันธุ์ออกมาแค่ สอง แบบนะครับเวลามันผสมกับต้นของสมมติพืชมันก็จะมีเพศผู้เพศเมียเนาะผสมระหว่างสองเพศเนี่ยแน่นอนจำนวนลูกที่เกิดขึ้นนะครับในรุ่น เอฟ สอง ย่อมได้จำนวนทั้งจีโนไทป์และฟีโนไทป์ที่แตกต่างกันนะครับทีนี้เมนเดลรู้ได้ไงว่าสมมติฐานข้อไหนถูกต้องก็เอา เอฟ หนึ่ง ผสมกันแล้วให้ได้การทดลองทำการทดลองจริงๆเลยแล้วก็มานับจำนวนรุ่น เอฟ สอง จริงๆเลยว่ามันเนี่ยได้จำนวนจีโนไทป์ฟีโนไทป์ต่างๆเนี่ยเท่าไหร่ปรากฏว่ามันสอดคล้องกับแกมมีตที่สร้างโดยวิธีการนี้ครับเมนเดลก็เลยสรุปการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของถั่วเมนเดลว่ายีนเนี่ยนะครับข้อที่ สอง ก็คือยีนเนี่ยมีการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระนั่นเองนะครับหรือ law of independent assortment นั่นเองนะครับอ่ะโอเคทีนี้ในเมื่อเรารู้แล้วแล้วว่าที่มาของการค้นพบกฎข้อที่ สอง ของเมนเดลเนี่ยนะครับมาจากการทำ dihybrid cross และมาจากขั้นตอนของการสร้างแกมมีตนั่นเองนะครับว่ามันสร้างแกมมีต ออกมาได้แตกต่างกันสี่แบบและอัตราส่วนความน่าจะเป็นที่เท่ากันเป็นแบบนี้เนาะโอเคโอเคทีนี้กลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับกลับมาตรงนี้นิดนึงถามว่าพี่กรมครับแล้วกรณีของยีนที่อยู่บนโครโมโซมแท่งเดียวกันในภาพนี้มันมีโอกาสไหมครับที่มันจะได้เป็น A ใหญ่ B เล็กและ A เล็ก B ใหญ่ถามว่ามีไหมครับมีครับเด็กๆอ่ะพี่กรมให้เวลาเด็กๆตอบครับหนึ่ง สอง สามเกิดมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับถ้าเกิดตัวนี้ขึ้นมามันต้องมีกระบวนการที่เรียกว่า crossing over นั่นเองครับเด็กๆคือการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนโครโมโซมนะครับก็คือสมมติว่าเนี่ยมันเกิดการไขว้กันของโครโมโซมเนาะ B ตรงนี้จะสลับกันจะสลับกันทำให้ B เล็กย้ายมาฝั่งนี้ B ใหญ่ย้ายมาฝั่งนี้เนาะเราก็จะได้แกมีตนะครับพอ B เล็กย้ายมาฝั่งนี้แล้วนะครับก็จะได้แกมีตเป็น A ใหญ่ B เล็กพอ B ใหญ่ย้ายมาฝั่งนี้เราก็จะได้แกมีตเป็น A เล็ก B ใหญ่อ่ะซึ่งเป็นแกมีตที่เกิดจากกระบวนการ crossing over นะครับเกิดจากกระบวนการ crossing over อ่า crossing over นะครับซึ่งความน่าจะเป็นเมื่อเปรียบเทียบกับแกมีตสองตัวนี้ที่ไม่ได้เกิดจาก crossing over เนี่ยนะครับแกมีตที่ไม่ได้เกิดจากการ crossing over จะมีโอกาสมากกว่าแกมีตที่เกิดจากการ crossing over ดังนั้นเวลาเราจะสรุปเนี่ยเราไม่สามารถสามารถสรุปออกมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้ได้ครับเราจะต้องสรุปอย่างนี้ครับว่าแกมีตที่ได้จะได้เป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A เล็ก B เล็กมากกว่า A ใหญ่ B เล็กเท่ากับอ่าเท่ากับ A เล็ก B ใหญ่นะครับหรือแกมีตที่ไม่ได้เกิดจากการ crossing over นะครับเราเรียกว่า parental gamete อ่ามากกว่าแกมีตที่เกิดจากการ crossing over เราเรียกว่า recombinant นะครับแกมีต โอเค ประมาณนี้เป็นต้นเนาะดังนั้นความน่าจะเป็นของมันจะไม่เท่ากับเท่านี้นะครับอ่ะโอเค ทีนี้เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการผสมแล้วนะครับรุ่น เอฟ หนึ่ง จะสร้างแกมีตออกมาได้เป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก A เล็ก B ใหญ่และ A เล็ก B เล็กเนาะเราในรุ่น เอฟ หนึ่ง ถั่วลันเตาเป็นพืชผสมตัวเองดังนั้นต้นตัวผู้และต้นตัวเมียจะมีจีโนไทป์เหมือนกันก็จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เหมือนกันอ่ะทีนี้พอสร้างเซลล์สืบพันธุ์ได้เหมือนกันเราจะเอามาผสมกันแล้วแต่เราเนี่ยจะไม่ลากเส้นแล้วเพราะมันจะลากเส้นลำบากเนาะเราจะใช้ในวิธีการปกติตอนที่เด็กๆเรียนกันในห้องเรียนนะครับคือการทำตาราง Punnett square นั่นเองนะครับด้านบนของตารางตรงนี้ครับเราจะใส่แกมีตแกมีตคือเซลล์สืบพันธุ์เนาะของฝั่งต้นตัวผู้กับฝั่งต้นตัวเมียนะครับอย่างที่พี่กรมบอกว่าแกมีตมันสร้างออกมาได้เหมือนกันอ่ะครูจะเรียงลำดับจาก A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก A เล็ก B ใหญ่และ A เล็ก B เล็กนะครับฝั่งตรงนี้ก็จะกลายเป็น A ใหญ่ B ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก A เล็ก B ใหญ่และ A เล็ก B เล็กนะครับโอเคทีนี้ทำการผสมทำยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนมาก่อนนะครับดูไปตามขั้นตอนที่พี่กรมสอนเราก็จะดึงนะครับเอาเซลล์สืบพันธุ์ที่มันอยู่ตรงกันในแต่ละช่องมาผสมกันเนาะก็จะได้ออกมาเป็นอะไรครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่นะครับอ่ะโอเคช่องต่อไปอ่ะพี่กรมจะสอนประมาณ สองสาม ช่องที่เหลือเด็กๆลองทำเองนะครับสมมติช่องนี้นะเกิดจากการผสมระหว่างตัวนี้กับตัวนี้อ่ะก็คือจะได้เป็นอะไรครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กนั่นเองนะครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กอ่ะโอเคมาดูด้านล่างตรงนี้บ้างครับอ่ะเกิดจากการผสมระหว่างอะไรครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กเหมือนกันเนาะโอเค อ่ะที่เหลือเด็กๆละเด็กๆเด็กๆเขียนเองเลยนะครับอ่ะ โดยปกติพอเราหานะครับความน่าจะเป็นของลูกรุ่น เอฟ สอง อ่ะโอเคอันนี้คือรุ่น F อะไรครับเอา เอฟ หนึ่ง ผสมกันได้เป็น เอฟ สอง เนาะเรียบร้อยแล้วข้อสังเกตนะครับเด็กๆสมาชิกที่ได้ทั้งหมดเนี่ยจะมี สิบหก ดังนั้นสมมติว่าถ้าเราหาความน่าจะเป็นอย่างเช่นเขาถามว่าต้นที่มีลักษณะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่มีทั้งหมดเท่าไหร่ก็คือตอบหนึ่งใน สิบหกอย่างเงี้ยครับแสดงว่าตรงเนี้ยสิบหก มาจากสมาชิกทั้งหมดในตารางเนาะเรียกว่า population นั่นเองอ่ะโอเคทีนี้พอปกติแล้วสิ่งที่เด็กๆทำหลังจากได้ตาราง Punnett square มาแล้วคืออะไรคือเราจะต้องสรุปจำนวนฟีโนไทป์นะครับแล้วก็ฟีโนไทป์โดยเฉพาะฟีโนไทป์เนี่ยนะครับเราจะได้ทราบเลยว่ามันมีกี่แบบนะครับและเด็กๆจะต้องจำอัตราส่วนมันให้ได้ด้วยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการหาอัตราส่วนจีโนไทป์ก่อนนะครับเด็กๆสังเกตตามที่พี่กรมจะพูดต่อไปนี้นะจีโนไทป์เนี่ยในตารางมันจะมีบางตัวที่ซ้ำกันและที่มันซ้ำกันส่วนใหญ่มันจะซ้ำกันในแนวทะแยงมุมยังไงยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ไม่มีซ้ำนะครับแต่ตัวเนี้ยเด็กๆครับในแนวทะแยงเด็กๆเห็นไหมครับตัวนี้กับตัวนี้มันเหมือนกันอ่าเด็กๆลองดูช่องนี้ต่อเร็วอ่ามันเหมือนกับใครตัวนี้เหมือนกับตัวนี้ถูกต้องไหมครับอ่าโอเคตัวนี้มีเหมือนกับใครครับมีเหมือนตัวนี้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 อ่าอันนี้กับตัวนี้ครับอันนี้กับตัวนี้ครับอ่าแล้วเด็กๆลองสังเกตดูตัวที่อยู่ตรงกลางครับเป็น homozygous ครับเป็น homozygous จะมีอย่างละหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดเลยนะครับโอเคอ่ะเรามาไล่กันทีละตัวตัวแรกครับผมเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่มีเท่ากับหนึ่งนะครับต่อไปได้แล้วติ๊กขีดไปเลยต่อไปตัวนี้ครับ A ใหญ่ A ใหญ่ B ใหญ่ B เล็กมีเท่ากับสองต่อไปครับตัวนี้กับตัวนี้อ่า A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่เท่ากับสองต่อไปครับตัวนี้อ่า A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กเท่ากับสามเท่ากับสี่เท่ากับสี่ต่อไปครับตัวนี้ A ใหญ่ A เล็ก B เล็ก B เล็กเท่ากับสองตัวนี้ครับ A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B เล็กเท่ากับสองอ่ะทีนี้เก็บข้างในครับตรงกลางอย่างละหนึ่งมา A ใหญ่ A ใหญ่ B เล็ก B เล็กเท่ากับหนึ่ง A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B ใหญ่เท่ากับหนึ่ง A เล็ก A เล็ก B เล็ก B เล็กเท่ากับหนึ่งโอเคอ่ะเราได้แล้วจีโนไทป์ทีนี้นะครับข้อสอบมักจะถามอะไรมักจะถามว่าเอ่อในในในลูกรุ่น เอฟ สอง นะครับมีจีโนไทป์ทั้งหมดกี่แบบเนี่ยเราต้องมาทำตาราง Punnett square แล้วก็นับจำนวนเอาว่ามีจีโนไทป์ทั้งหมดกี่แบบนะครับสรุปตอบก็คือมีจีโนไทป์เก้าแบบเสียเวลาไหมครับเสียเวลามากนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวพี่กรมจะมีวิธีลัดอ่ะแต่หาฟีโนไทป์ให้เสร็จก่อนนะครับโอเคต่อไปเนาะเป็นการหาอัตราส่วนฟีโนไทป์อ่ะโอเคนะครับทีนี้เราดูยังไงว่ามีฟีโนไทป์กี่แบบเนาะโอเคพี่กรมกำหนดว่า A ใหญ่ B ใหญ่เป็นต้นสูงดอกสีม่วง A เล็ก B เล็กเป็นต้นเตี้ยดอกสีขาวดังนั้นกรณีนี้เนาะ A ใหญ่ B ใหญ่แสดงว่าเป็นต้นสูงดอกสีม่วงเด็กๆเขียนไว้ก่อนต้นสูงสีม่วงต้นสูงสีม่วงนะครับแล้วเด็กๆนับตัวเลขครับหนูดูเลยอันไหนก็ตามมี A ใหญ่ B ใหญ่อย่างน้อยอย่างละหนึ่งตัวนะครับมันก็จะเป็นต้นสูงดอกสีม่วงก็มีตัวไหนบ้างอ่ะ label ตามสีไปเลยครับอ่ะตัวนี้มีหนึ่งมีไหมครับตัวนี้มีไหมครับตัวนี้มี A ใหญ่ B ใหญ่มี A ใหญ่ B ใหญ่โอเคมีไหมครับไม่มีแล้วรวมตัวเลขข้างล่างครับสี่บวกสองบวกสองบวกหนึ่งรวมทั้งหมดเก้าอ่าเก้าต่อครับต่อขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับขอเป็นตัวนี้อ่าเป็นต้นสูงดอกสีขาวนะครับต้นสูงสีขาวอ่ามีทั้งหมดเท่าไหร่สองแล้วนะครับคือขอให้มี A ใหญ่หนึ่งตัวส่วนข้างหลังเป็นอ่า B เล็ก B เล็กเนาะนะครับมีอีกไม่เอ่ยมีครับตัวนี้ครับอ่าเขียนสีเหลืองเอาไว้ครับว่าสองตัวนี้เหมือนกันสองบวกหนึ่งเป็นสามต่อไปครับเริ่มต้นที่ตัวนี้ต่ออ่ะตัวนี้เป็นต้นเตี้ยดอกสีม่วงนะครับอ่ะต้นเตี้ยดอกสีม่วงมีอยู่เท่าไหร่ครับน้องๆดูในตารางไปเลยมีอันนี้หนึ่งแล้วก็มีอันนี้หนึ่งนะครับอ่ะก็สามเตี้ยสีม่วงนะครับสามโอเคสุดท้ายสุดท้ายครับเหลืออยู่หนึ่งตัวนะครับคือตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นต้นเตี้ย นะครับขาวอ่ะกูเขียนย่อเนาะเตี้ยขาวก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับมีอยู่แค่หนึ่งตัวเออเด็กๆลองสังเกตดูนะครับในบรรดาแต่ละอันเนี่ยสรุปเราได้ฟีโนไทป์ทั้งหมดสี่แบบเนาะอ่ะสรุปได้ ฟีโนไทป์นะครับสี่แบบอ่ะในบรรดาฟีโนไทป์ทั้งสี่แบบเนาะเมื่อกี้นะครับหนูจะเห็นว่าตัวเนี้ย มันเป็นจีโนไทป์ได้หลายแบบแสดงว่าเราเห็นฟีโนไทป์ปุ๊บเราตอบไม่ได้ว่าจีโนไทป์คืออะไรตัวนี้ก็เช่นเดียวกันมันอาจจะมีจีโนไทป์เป็นแบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันมันอาจจะเป็นจีโนไทป์แบบนี้หรือแบบนี้ก็ได้แต่ตัวที่เป็นด้อยแท้ครับเด็กๆจำเอาไว้เสมอเลยว่า ต้นที่เป็นด้อยแท้ครับเราเห็นฟีโนไทป์ปุ๊บเราตอบจีโนไทป์ได้เลยเพราะมันจะมีจีโนไทป์แบบเดียวเท่านั้นโอเคอะนะครับทีนี้อย่างเช่นที่พี่บอกเนาะการที่เรากว่าจะได้หาจีโนไทป์ออกมาว่ามีกี่แบบนะครับมีกี่แบบอะไรบ้างอัตราส่วนเท่าไหร่เราต้องทำตาราง Punnett square ซึ่งเห็นไหมครับว่าใช้เวลานานมากและถ้าเกิดเด็กๆไปเจอข้อสอบจริงๆต้องมาทำตารางนะครับแบบนี้อยู่หนูคิดว่าหนูทำทันไหมครับกับจำนวนข้อสอบที่เด็กๆจะต้องทำให้ทันในหนึ่งชุดของข้อสอบสวนไม่ทันแน่นอนครับเราต้องมีเทคนิคลัดครับผมเราได้คำตอบของข้อกอไก่มาแล้วเนาะข้อกอไก่มาเรามาเฉลยข้อกอไก่ก่อนเมนเดลนะครับพบรุ่นลูก เอฟ สอง มีจีโนไทป์แตกต่างกันสี่แบบใช่หรือไม่นี่จีโนไทป์เนาะนี่เด็กๆเห็นไหมเวลาอ่านข้อสอบอ่านดีๆพี่กรมเกือบพลาดนะครับ จีโนไทป์เนี่ยเราได้เมื่อกี้เราสรุปไปแล้วคือคำตอบคือกี่แบบครับเก้าแบบเก้าแบบส่วนที่ได้สี่แบบคืออะไรคือฟีโนไทป์ไม่ใช่จีโนไทป์แสดงว่าข้อนี้ผิดอ่าโอเคเนาะแล้วข้อคอควายเมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้ออกมาเป็นสี่ สี่อันนี้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งเนาะเกิดจากการที่ยีนที่มันอยู่บนโครโมโซมเนาะมันเป็นอิสระต่อกันมันก็เลยทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระซึ่งนำไปสู่การค้นพบกฎข้อที่สองของเมนเดลก็คือ law of independent assortment นะซึ่งข้อนี้แปลว่าการรวมกลุ่มนะครับกฎข้อที่สองกฎข้อที่สองการรวมกลุ่มกันอย่างอิสระของยีน ข้ององูครับเมนเดลใช้ถั่วลันเตาที่เป็นคู่ผสมในรุ่น P ที่มีลักษณะแตกต่างกันสองลักษณะใช่หรือไม่สองลักษณะใช่หรือไม่ใช่เนาะก็คือต้นสูงดอกสีม่วงเนี่ยสองลักษณะต้นเตี้ยดอกสีขาวเห็นไหมสองลักษณะสองคู่ยีนนั่นเองข้อนี้ก็ถูกนะครับโอเคข้อขอไข่ถูกข้อขอไข่เมนเดลพบลูกรุ่น เอฟ สอง นะครับพบลูกรุ่น เอฟ สอง ที่ไม่ปรากฏไม่ปรากฏนะครับในรุ่น P และรุ่น เอฟ หนึ่ง รุ่น P และรุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยนะครับอ่ะรุ่น P ก่อนนะครับต้นสูงดอกสีม่วงเป็นเด่นๆอันนี้ก็เป็นอ่าอันนี้ก็เป็นต้นสูงดอกสีม่วงนะครับอ่าส่วนเนี้ยเป็นเตี้ยขาวเป็นด้อยๆนะครับสูงม่วงเด่นๆเตี้ยขาวเป็นด้อยๆนะครับส่วน เอฟ หนึ่ง ก็เป็นเด่นๆเนาะ สูงสีม่วงเหมือนกันทีนี้เรามาดูฟีโนไทป์ในรุ่น เอฟ สอง ตรงนี้ครับเด็กๆอ่าฟีโนไทป์ในรุ่น เอฟ สอง นะครับเราได้ออกมาเป็นสูง ม่วงกับเตี้ยขาวนะครับลักษณะสูงขาวกับเตี้ยม่วงสองอันเนี้ย ไม่ปรากฏในรุ่น P และรุ่น เอฟ หนึ่ง ดังนั้นข้อขอไข่จึงเป็นคำตอบที่อีกข้อหนึ่งที่ถูกนั่นเองนะครับเพราะข้อกอไก่ผิดไปแล้วอ่ะทีนี้กลับมาที่ที่พี่กรมขายเอาไว้เมื่อกี้ว่าเออถ้าเราไม่ทำตาราง Punnett square ครับเราสามารถหาว่าจีโนไทป์ในเนี้ยนะครับมีอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับหรือมีกี่แบบฟีโนไทป์ในที่นี้มีกี่แบบมีอัตราส่วนเท่าไหร่เราหาได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวลองมาสาธิตนิดนึงสมมติว่าอ่าสมมติว่านะรุ่น เอฟ หนึ่ง ของเรานะเดี๋ยวมาสเตอร์ขอทดนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าอันนี้สมมติเป็น เอฟ หนึ่ง เมื่อกี้เนาะ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก อ่ะโอเคสมมติว่าโจทย์เนี่ยบอกว่าจากคู่ผสมดังกล่าว อยากทราบว่ามีลูกที่มีจีโนไทป์ต่างกันกี่แบบจีโนไทป์กี่แบบอ่ะมีจีโนไทป์กี่แบบคือคำตอบเรารู้แล้วเก้าแบบเนาะมาสเตอร์จะใช้เทคนิคที่เรียกว่าการผสมทีละคู่ยีนแล้วนำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนมาคูณกันอ่ะทำยังไงครับเด็กๆก็คือให้เด็กๆเนี่ยพิจารณาที่คู่ยีนอ่ะกูจะทดไว้ตรงนี้เนาะโอเคคู่ยีนที่หนึ่งคือคู่ A ก่อนเกิดจากการผสมระหว่าง A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็กได้ลูกมาเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กและ A เล็ก A เล็กใช่ไหมครับคำถามคือหนูดูหนูดูตรงนี้ครับเด็กๆมีจีโนไทป์ต่างกันกี่แบบอ่ะเห็นเหมือนกันไหมครับสามแบบนั่นเองแสดงว่าตัวเลขแรกครับอ่ะจำนวนจีโนไทป์จำนวนจีโนไทป์นะ ดูซิเราจะได้ เก้า แบบไหมของยีนคู่ที่ หนึ่ง มีจีโนไทป์แตกต่างกัน สาม แบบ ต่อไปหนูก็หายีนที่ สอง ครับยีนคู่ที่ สอง คือยีน B ครับ B ใหญ่ B เล็ก cross กับ B ใหญ่ B เล็กได้มาเป็น B ใหญ่ B ใหญ่ B ใหญ่ B เล็ก B ใหญ่ B เล็กและ B เล็ก B เล็กถามว่ามีจีโนไทป์กี่แบบครับเด็กๆตอบพร้อมกันคือสามอ่ะโอเคหลังจากได้นะครับความน่าจะเป็นของยีนแต่ละคู่ให้นำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนมาทำไมกันครับมาคูณกันสามคูณสามคือเก้าแบบนี้เห็นไหมครับไม่ต้องทำตารางเลยแค่เราทราบจีโนไทป์ในรุ่นที่ที่เขาให้มาแล้วเราสามารถได้คำตอบในรุ่นต่อไปได้เลยโดยใช้วิธีการผสมทีละคู่ยีนแบบนี้เห็นไหมครับเก้าแบบเนาะอ่ะโอเคถามว่าจำนวนฟีโนไทป์ล่ะพี่กงหาได้ไหมครับจำนวนฟีโนไทป์คือคำตอบคือเท่าไหร่ครับเด็กๆเมื่อกี้เราทำตาราง Punnett square มาเท่ากับสี่แบบอ่ะถ้าไม่ทำตารางนะครับใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีนและนำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนมาคูณกันจะหาคำตอบได้หรือไม่นะครับอ่ะคู่ยีนที่หนึ่งผสมระหว่างพ่อแม่ที่เป็น A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กคำถามคือได้ลูกออกมาเป็นแบบเนี้ยมีกี่ฟีโนไทป์ครับมีกี่ฟีโนไทป์หนึ่งสองสามมีสองฟีโนไทป์คือตัวนี้หนึ่งแบบกับตัวนี้หนึ่งแบบก็คือมีเด่นกับด้อยนะครับสองแบบนะแล้วก็เลขสองมาเขียนเอาไว้ต่อไปยีนคู่ที่สองยีน B ผสมกันนะครับได้ลูกมาเป็นแบบนี้คำถามคือได้ฟีโนไทป์ต่างกันกี่แบบอ่ะก็สองแบบอีกดังนั้นสองคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่แบบครับเห็นไหมครับง่ายมากใช้เวลาแต่ละคำถามเนี่ยแต่ละ choice เนี่ยไม่เกินหนึ่งนาทีเลยถ้าเกิดเรารู้เทคนิคนี้นะครับโอเคต่อไปอ่ะทีนี้ถ้าจะถ้าถามความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกออกมานะครับอย่างเช่นตัวนี้เนาะถ้าโจทย์ถามว่าโอกาส ที่จะ ได้ เอฟ สอง มีจีโนไทป์ มีจีโนไทป์เนาะเป็นสมมติครูอยากได้ตัวนี้ A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเด็กย้อนกลับไปที่เราสรุปไว้ตรงนี้หน่อยเนาะนี่นะครับตรงไหนครับที่เป็น A ใหญ่ A เล็ก B ใหญ่ B เล็กตัวนี้ครับอ่ะมีเท่าไหร่ครับมีเท่าไหร่มีอยู่สี่ครับสี่ในเท่าไหร่สี่ส่วนสิบหกในทั้งหมดเนี่ยสมาชิกมีสิบหกตัวใช่ไหมในตารางมีสิบหกคือสี่ส่วนสิบหกครับอ่ะเรามาดูซิใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีนสามารถได้ออกมาเป็นสี่ส่วนสิบหกหรือไม่โอเคคู่ยีนคู่ที่หนึ่งอ่ะคู่ยีนคู่ที่หนึ่ง A ใหญ่ A เล็ก cross กับ A ใหญ่ A เล็กได้ลูกออกมาเป็นแบบนี้คำถามคือเขาอยากได้ลูกที่เป็นอะไรครับ A ใหญ่ A เล็กมีไหมครับมีครับคือเท่าไหร่ครับสองในสี่ สองในสี่หรือเท่ากับหนึ่งส่วนสองตามตัวเลขอย่างต่ำไปเลยนะครับดังนั้นเราได้แล้วก็คือหนึ่งส่วนสองคูณกับความน่าจะเป็นของยีน B อ่ะยีน B นะครับก็ยีนคู่ที่สองนะโอเคได้ลูกมาเป็นแบบนี้เขาอยากได้ลูกเป็นอะไรครับ B ใหญ่ B เล็กอ่ะก็คือสองในสี่แล้วครับหรือหนึ่งส่วนสองนั่นเองโอเคหนึ่งส่วนสอง นะครับอ่ะครูขอครูขอเป็นจำนวนเต็มก่อนเราไม่ต้องทำเป็นเศษส่วนเนาะอันนี้เมื่อกี้ก็คือสองในสี่ตัวนี้ก็คือสองในสี่นะอ่ะโอเคสองส่วนสี่คูณสองส่วนสี่ สอง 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 สี่ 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 สิบหกก็คือสี่ส่วนสิบหกเห็นไหมลูกได้คำตอบมาตรงนี้เป๊ะเลยไม่ต้องทำตารางดังนั้นทุกตัวในนี้หนูหาได้หมดเลยโดยใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีนเหมือนที่พี่สอนไปเราลองมาหาโอกาสที่จะได้ลูกนะครับ ได้ลูก เอฟ สอง มีฟีโนไทป์ อ่ะอย่างเช่นสมมติในนี้เนาะเราเราอยากได้ตัวไหนสมมติพี่กรมอยากได้สูงขาวแล้วกันอ่ะสูงขาวอ่าเพราะว่าพี่กรมเป็นคนสูงขาวเนาะก็เลยชอบสูงขาวโอเคอ่ะทีนี้ใช้เทคนิคการผสมทีละคู่ยีนครับยีนแรกยีน A ครับยีน A อ่ะเราทำไว้เรียบร้อยแล้วถามว่าสูงมีกี่ตัวที่ได้ลูกมาสูงนี่คือลูกทั้งหมดอันไหนสูงลักษณะเด่นคือสูงใช่ไหมครับสูงอ่ะโอเคเท่าไหร่ครับสามในทั้งหมดสี่ก็คือสามส่วนสี่เราก็เขียนสามส่วนสี่เอาไว้ต่อไปผสมกับคู่ยีน B ต่อยีนคู่ที่สองนะครับผสมมาปุ๊บได้ลูกเป็นแบบนี้เขาอยากได้ลูกเป็นขาวขาวคือเด่นหรือด้อยด้อยพอขาวเป็นด้อยคือตัวนี้ครับอ่ะก็คือหนึ่งในสี่อ่ะแล้วก็หนึ่งในสี่มาเขียนมาคูณกันเนาะหนึ่งในสี่นั้นสามคูณหนึ่งเป็นสาม สี่ สี่ สิบหกอ่ะได้เป็นสามส่วนสิบหกนี่ไงครับสามในทั้งหมดประชากรทั้งหมดสิบหกเห็นไหมครับเทคนิคการผสมทีละคู่ยีนแล้วนำความน่าจะเป็นของแต่ละคู่ยีนสามารถหาจำนวนจีโนไทป์จำนวนฟีโนไทป์หรือโอกาสที่จะได้ลูกที่มีจีโนไทป์หรือฟีโนไทป์ตามที่โจทย์ต้องการได้โดยไม่ต้องทำตาราง Punnett square นะครับโอเคถ้าคลิปนี้ครับเด็กๆชอบนะครับแล้วก็ช่วยเด็กๆในเรื่องของการทำข้อสอบ genetic ได้เป็นอย่างดีครับพี่กรมขออย่างเดียวครับกดหัวใจให้กำกดหัวใจให้กำลังใจกันแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับแล้วก็เซฟคลิปนี้เอาไว้แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนที่ยังไม่รู้เทคนิคดีๆนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ